สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมา ชมป่าอีกแล้วละครับ วันนี้มาดู สมุนไพร บางชนิดนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าต้นพาหมีนะครับ ก็สมัยก่อนเขาก็จะใช้เบื่อปลานะครับ นี่นะครับ นะครับ ลักษณะใบ จะไม่มีใบจะกลมๆนะครับเป็นลักษณะรีๆไม่มีหางใบนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ต้นเขาจะเป็นออกสีออกน้ำตาลนะครับ เป็นไม้ เถา เลื้อยนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นมือนะครับเป็นนิ้วเนี่ย มาพันกับไม้อื่นนะครับ เนี่ยจะเลื้อยไปนะครับ เป็นไม้เถา เลื้อย เกี่ยวพันนะครับแบบนี้ ไม่ได้เหมือนกับเถาวัลย์นะครับ นี่นะครับ จะแข็งนะครับเถาจะแข็ง อันนี้ เถาแก่ก็จะเป็น สีออกน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น น่าจะเป็น สมุนไพรที่สำคัญนะครับสำหรับ เกษตรกร นะครับ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ กำจัดศัตรูพืชได้นะครับ ทีนี้ มองมาทางนี้เห็นโชคดีนะครับ มาเจอต้นไม้อีกชนิดนะครับ ที่รู้จักนะครับ เอามา นี่นะครับ เป็น ผักหวานป่านะครับเป็นสายพันธุ์ทางใต้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มียอดอ่อนนะครับนี่ นะครับ โอ้สูง นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ผักหวานป่านะครับ แต่ ทางใต้จะเรียก ชุมไกรต้นชุมไกร ยอดก็เอาไปใช้ส่วนมากก็จะแกงเลียงนะครับ ถ้ามีใบอ่อนยอดอ่อน บ้านไร่วังพยอมก็ จะพยายามแสวงหาสมุนไพรนะครับ เพื่อเก็บรวบรวมพันธุ์เอาไว้นะครับ เพื่อประโยชน์ สำหรับตัวเองและก็ คนรุ่นหลัง ครับ พืชพวกนี้เมื่อ มีการใช้พื้นที่นะครับก็จะถูกทำลายไปนะครับ ก็จะหมดไปเรื่อยๆ ครับ ทางนี้ก็มีนะครับ พาหมีนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขาจะนิ่มๆนะครับ บางๆนะครับ ท้องใบจะเป็นสีแบบนี้ ครับ ก้านจะแข็งนะครับก้านใบจะแข็งมาก ส่วนของก้านนี่ เวลา ตรงส่วนที่กำลัง จะเดินเติบโตไป กำลังพาดไปต้นไม้อื่นก็จะพันแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็เป็นนิ้วนะครับ นิ้ว จับ เพื่อจะ เลื้อยขึ้นไปนะครับนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามบ้านไร่วังพยอม ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ